เรามาพบกับหมาป่ากันอีกครั้งในคลิปที่ 3
ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณดีมนะ คุณดีมคือคุณอยู่รายการอะไรครับ
รายการ
Devil Gamer Lock
นั่นแหละนั่นแหละ
ไอรายการตัวเองก็ลืมนะฮะ ดูดิฮะตอนนี้เรามา featuring กันนะ
โอเค
มาถึงเจอภูเขาเลย นี่เรามาทำอะไรกันนะครับ
อ่ะ
เรามาทำอะไรกันครับ
เรามาแฟบครับ
ครับยืนเลยครับยืนแฟบคุณจะวิ่งแฟบเหรอครับ
<laughs>
คุณจะ hardcore ไปไหนครับ
ทางนี้ครับ เฮ้ยคุณลองมองขึ้นไปข้างบนนี่ โห
มันเหมือนกระทะใช่ครับกระทะไปทอดหมู จะเกี่ยวไหมเนี่ย เรามาเก็บกระดาษเช็ดตูดของหมาป่านะ จะวิ่งวนเพื่ออะไรครับ
ไป
เฮ้ยตัวผมเหนื่อยเลยนะคุณ
เฮ้ยพวกคุณ นี่ไม่จะเที่ยงคืนแล้วนะยังจะกล้าเล่นกันอีกเหรอสองคน
ผมร้องไงฮะ
ผม เอ๊ะเสียงใครวะ
เสียงแม่ผมเองครับ
กำลังด่าใครอ่ะอุ้ยยังไง หลอดไฟซีนอน
แต่วะ โอ้ยแสงมันแดงก็ไม่ได้ตามองนานๆตาจะบอด เฮ้ยคุณแม่งจะเลี้ยวเลี้ยวเว้ย เปิดไฟเทคก็ปี๊ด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  อยู่ไหนวะคนอ่ะ
เดี๋ยวนี่ข้างหลัง เห็นยัง
โอ้ยโดน ผมโดนวากแล้วครับคุณครับ เอ้ยเดี๋ยวใจจะวาย
โดนวากปุ๊บคุณล่อหมาป่าไปเลย
โอ้อะไรอ่ะ
คุณอยู่ไหนอะ แยกย้ายกันเลย ตัวใครตัวมัน
ในที่สุดผมก็กำลังจะตาย
เหนื่อยตอนนี้
อันนี้ตัวผมเหนื่อยมากเลยครับท่านผู้ชมนะ
ใครโดนวากครับ
ผมก็โดนครับคุณโดนนะครับ
ไม่โดนครับคุณ
แล้วคุณจะพูดเพื่ออะไร
หมาป่าตามคุณตลอดครับมันไม่ตามผมแล้วล่ะครับ
มันตามผมอยู่คุณอย่ามามั่ว
มันไม่ตามผมแล้วไง มันขี้เกียจตามผมมันเจอผมบ่อยอะมันเบื่อผม
ตามผมเลยครับ คุณเล่นบ่อยเนี่ย
แฟบบ่อยครับ ประมาณนั้นครับ
แต่นะเราก็ไม่อยู่กลางภูเขาครับ
อ่ะคุณอยู่หุบเขาเหรอ
ฮะ
คุณอยู่หุบเขาเหรอ ฮะ
เดี๋ยวตัว คุณคิดว่าหมาบ้านกับหมาป่าอันไหนน่ากลัวกว่ากันครับ
ผมคิดว่าหมาบ้านนะครับ
ทำไมหมาบ้านเนี่ยครับ
ถ้าพูดถึงสกูปี้
โอ้
แต่เออหมาป่าต้องคือเนี่ยอาร์คหมาบ้าน
ให้ผมเจอเครื่องบินด้วย
อ้าว
อ้าวใครอะนะ
ผม
เอา
อ้าวเข้าไปเครื่องบินเฉยเลย
เฮ้ยคุณบั๊กเหรอคุณจะยิงคุณใช้โปรเนี่ย
เราอยู่ในเครื่องบินแล้วนะครับ เดินออกเข้ามาไม่ได้ครับเสียใจด้วย
สะดุ้งสะดุ้งเมาก็ตก ใครโดนด้วยใคร
นี่ผมนะครับ คุณครับผมจะดุ้งหมาป่า
ผม หัวใจจะวาย เมาส์ก็ตกเลยท่านผู้ชม เย้ แล้วเก็บได้กี่แผ่นแล้วเนี่ย3 แผ่นแล้วนะ คุณอยู่ไหนเนี่ย
ผมตามคุณอยู่
หมาหรือคุณ
คุณลองยืนเฉยๆเลย
ยืนทำไมไหน
อ้าว
ไอ้เหี้ยแมปตันแมปตัน
คนข้างหลัง แหละ
เฮ้ยเหี้ยคุณแม่งทำให้ผมตกใจหัวเหลืองๆอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห เจอของดีครับไปครับ เราทะลุกล่องครับเฮ้ยผมบักได้
ผมก็บ้างได้ครับ เย้เก้
มันอยู่ข้างในใบหนึ่งครับ คุณครับป้าครับหลังคุณครับระวังครับ
เอาวะ คุณจะบักอะไรอีก
อุ้ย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  เมาส์กระตุก
ผมก็ตก
อ้าว อ้าว
กูวิ่งไปแล้ว
เฮ้ยผมตายอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยตาแดงๆโอ้โห
โหเฮ้ยคุณผมตายแล้วชิบหายเอา
โอ้โห
เรามาดูคุณชัยครับ
โอ้โห
หลอดไฟซีนอนข้างหน้า
โอ้โห โอ้โหหลอดไฟสีแดง
ระยะไกลอะส่องมาแต่ไกลมันเป็นเลเซอร์อะ
ไปทางไหนต่อครับเดินไปเรื่อยๆ
นั่นครับรูปปั้นครับเรายังไม่เก็บครับ โหหาทีอันทีอันคุณลองมองข้างหลังด้วยเพราะมันชอบอยู่ข้างหลัง
ยังอยู่ไหนวะ
เฮ้ยนั่นไงข้างหลังน่ะข้างหลัง น่ะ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 เออ
ไหนอ๋อเห็นละ
เฮลมีช่วยด้วย
เห็นว่ามันเขียนว่า M E T men
เป็นหมา <laughs> คุณครับคุณจะมาแถวอุสานใช่ไหมครับสุสาน
เฮ้ยเมาส์กระตุก
ไปทางไหนอามัวครับอ้าวอ้าวโอ้โหหุบเขาไปแล้วครับ ไปซ้ายดิไม่ทางนี้ทางเดิมข้างหลัง
เฮ้ยผม
เออตรงไปนู่นเออ
ผมเดินวนมาเนี่ย วิ่งไปทางนี้ครับ มืดเลยกันเลยทีเดียว ต่อหน้าต่อตา
คุณครับ คุณครับคุณครับ คุณมองไปข้างหลังดิครับ
อะไรครับ
กระดาษ
มองทำไมครับ
หลอดไฟซีนอนอยู่ข้างหลังครับ
ผมรู้แล้วคุณสื่อถึงอะไร
ผมสื่อถึงพลังงาน
สื่อถึง พลังงานตาแดงๆนะ
คุณเจนยันทิพย์ครับคุณสื่อสารถึงพลังงานได้ไหม ฉันสื่อสารได้
เรามาล่าท้าผีกัน
ตรงต้นไม้นั่นน่ะอาจจะมีพลังงานก็เป็นได้
ภารกิจที่หนึ่ง ไปคุณปากคุณมาแล้ว อยู่ดีตัวผมเหนื่อย
เดี๋ยวผมเปิด ปักกังนำสไตล์ให้ฟังนะครับ
ตื้อดืดตื้อดืด
เจอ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 
เอ้ยคุณหนุ่มเดินวนว่ะ
หนึ่งนะครับ
ตอนนี้เราก็ยังเก็บได้อยู่ประมาณ5 แผ่นนะ เพราะคุณเหนื่อยแล้วนะฮะ
ใครอยากฟังเพลงกังนำสไตล์ ผมจะเปิดฟัง
กำลังจะตายครับ <laughs> โอ้กูกำลังจะตาย
ผมกำลังจะตาย
อ่านไปนี่คือเจอใช่ไหมครับ
ตื้อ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 
เปิดชื่ออะไร
โอปังกังน้ำสไตล์
แหม
เราจะได้ต้องกลัวหมาป่า
ยังไม่เจอทางหรอ
วิ่งครับวิ่ง คุณวิ่งตามทางไปเรื่อยๆ แต่ก็เจอหมาป่า
ผมยังไม่เจอ
นั่นไงครับดักหน้าครับ
อันอย่างสโลว์
<laughs>
หยุดทำไม โอ้โห ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งซ้ายทั้งขวา
นั่นไงทางข้างหน้า
กูกำลังจะตาย
กำลังจะเดิน นั่นไงนั่นไงน่ะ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 
ปุบปุบ
นั่นไงโอ้แวบๆคุณช่องข้างๆเมื่อช่องข้างนั่นไม่ใช่
ตรงไหนวะ
เออ เย้
โอ้โหเหนื่อย
ระวังเจอหมาป่า
โอ้โห
อันตรายแล้วท่านผู้ชมทั้งหลายครับ
เดินไปข้างหน้าระวังเจอหมาป่าหลักซ้ายดักขวา
นี่ทางตัน
เฮ้ยคุณหมาป่าอยู่ข้างหลัง หมาป่าอยู่ข้างหลังอะ
เอ้า
หมาป่าอยู่ข้างหลัง หันไปดูเร็ว
หันไปผมก็กรี๊ดเสียบ
ระวังเจอหมา
แต่วะ
หมาป่าอยู่ในป่าครับ
ไม่อยากเจอหมาบ้านแล้วอ่ะ
ระวังเจอหมาป่านะครับนะครับนะครับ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  ระวังเจอหมาป่า หาดีกว่ากับเพลง อบอบอบ
โอ้ยวันนี้ผมจะถึงไหมเนี่ย เราเชิญไปแบบ โดนหมาป่ากัด
ระวังเจอหมาป่า นั่นไงนั่นไงนั่นไง คือเวียนหน้าโนเบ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 หน้าโนเจอหน้าโน
มันคือ
นี่เสียงหมาป่านี่คือเสียงหมาป่า เบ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 หน้าโน แล้วที่เจอเนี่ยเครื่องบิน
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
หมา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 ป่า
อุ้ยงู
นั่นไงครับ
นี่มันตูดเครื่องบินนะ เอาเก็บกันยังเนี่ย อุ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้ยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับโอ้โหเจอหมาป่าดักหน้าอีกแล้ว